นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นแปดค่ำเดือนแปดปีเถาะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับเหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาสบรสีสอเสือ หอหีบรอจุราอ่างและหอนกฮูกเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประตักทอฐานทอปโททอพุทธเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขสี่และเลขหนึ่ง Mindset วันนี้ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะนะครับหรือวันพระพุทธองค์สอนไว้ว่าหากว่าเราพลั้งเผลอทำให้สัตว์นั้นตายลงจะมีบาปหรือไม่ ให้ดูองค์ประกอบห้าประการนี้นะครับคือหนึ่ง เป็นสัตว์ที่มีชีวิตสองรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตสามคือในใจคิดอยากจะทำลายสัตว์นั้นสี่ใช้ความพยายามที่จะทำให้สัตว์นั้นตายลงและห้าสัตว์ตายลงด้วยความพยายามนั้น หากครบห้าองค์ประกอบนี้เป็นปาณาติบาตนะครับมาจากพระบาลีครบองค์ห้าจึงเป็นบาป ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ